เรามุ่งเน้นที่จะสร้าง awareness ของการมีสระว่ายน้ำและการให้ความรู้เกี่ยวกับระบบสระว่ายน้ำให้กับทุกๆคนค่ะ เราคอยอัปเดตเกี่ยวกับเทรนด์สระว่ายน้ำในโลกจากผู้ผลิตโดยตรง ทำให้เราอยากส่งต่อความรู้ความชำนาญให้ลูกค้าทุกๆท่าน โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ คำว่าสระว่ายน้ำในอดีตค่ะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่อาจจะไกลตัว แล้วก็เข้าใจยากด้วยความที่อุปกรณ์สระว่ายน้ำค่ะอาจจะมีราคาที่สูง แล้วก็แหล่งความรู้เกี่ยวกับสระว่ายน้ำเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เข้าถึงยากกว่าปัจจุบันค่ะ แต่ในปัจจุบันอุตสาหกรรมสระว่ายน้ำมีการแข่งขันที่สูงขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นทำให้สามารถผลิตอุปกรณ์สระว่ายน้ำที่ มีราคาที่ย่อมเยามากขึ้น รวมถึงฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคหลากหลายไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น เทรนด์สระว่ายน้ำตอนนี้สามารถแบ่งออกตามความชอบหรือความต้องการของกลุ่มลูกค้าเลยค่ะ ซึ่งสามารถครอบคลุมได้ทุกไลฟ์สไตล์เลย อย่างลูกค้าที่ชอบออกกำลังกายแต่มีสระว่ายน้ำที่มีขนาดเล็ก ก็สามารถเลือกติดตั้งเครื่องว่ายทวนกระแสน้ำได้ เพื่อให้เราว่ายน้ำได้อย่างไม่มีขีดจำกัด สระว่ายน้ำ Wellness เพื่อสุขภาพก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ระบบฆ่าเชื้อโรคที่เหนือขั้นขึ้นค่ะ โดยการใช้แร่แมกนีเซียม หรือที่เราเรียกกันว่าระบบน้ำแร่ ซึ่งประโยชน์ของแร่แมกนีเซียมเนี่ยก็คือจะบำรุงผิวพรรณ แล้วก็สามารถผ่อนคลายความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อได้ ก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่รักสวยรักงาม แล้วก็รักสุขภาพ รวมถึงประโยชน์ของแร่แมกนีเซียมเองค่ะ สามารถทำให้สระเนี่ยใสเหมือนคริสตัลได้อีกด้วย หรือคนที่กำลังมองหาความผ่อนคลายจากการลงเล่นน้ำแบบขั้นสุด ก็จะเหมาะกับสระระบบน้ำอุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยที่เราสามารถติดตั้งฮีเตอร์หรือ heat pump เข้าไปในสระระบบเก่าหรือระบบใหม่ของเราก็ได้ ซึ่งจะสามารถเพิ่ม benefit ของการ healing ร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สระว่ายน้ำ Smart Pool Control ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ผู้คนในปัจจุบันเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถควบคุมระบบสระว่ายน้ำทั้งหมดผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟสระว่ายน้ำ ปั๊มสระว่ายน้ำ ระบบเกลือ หรือระบบสปาจากุซี่ ด้วยค่าไฟที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าทำให้หลายๆ คนหันมามองหา option ของอุปกรณ์ที่สามารถช่วย save cost ในเรื่องของค่าไฟได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม Variable Speed ที่สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าปั๊มแบบ Single Speed ได้มากถึง 80% หรือว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น Inverter Heat Pump ที่นอกจากจะกินไฟน้อยแล้วเนี่ยยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ และเทรนด์สุดท้ายคือการสร้างสระว่ายน้ำที่มีขนาดที่เล็กถึงขนาดกลางค่ะ ก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นลูกค้าบ้าน อาจจะมีพื้นที่ที่เล็ก แต่ต้องการมีสระว่ายน้ำหรือจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นรีสอร์ทพูลวิลล่า ก็หันมามองหาสระที่มีขนาดกระทัดรัด เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ ซึ่งเทรนด์นี้จะเหมาะกับการใช้อุปกรณ์ Complete Set ที่เราประกอบให้เสร็จพร้อมติดตั้งค่ะ เพื่อความสะดวกที่สุดต่อผู้ที่มีสระที่มีห้องเครื่องที่ sizing จำกัด สำหรับมุมมองการทำการตลาดของบริษัท J5 SWIMMINGPOOL เรามุ่งเน้นที่จะสร้าง awareness ของการมีสระว่ายน้ำและการให้ความรู้เกี่ยวกับระบบสระว่ายน้ำให้กับทุกๆคนค่ะ ด้วยความที่เราเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์สระว่ายน้ำมายาวนานกว่า 20 ปีค่ะ เราคุ้นเคยกับตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็สัมผัสถึงปัญหาต่างๆ รวมถึงเราคอยอัปเดตเกี่ยวกับเทรนด์สระว่ายน้ำในโลกจากผู้ผลิตโดยตรงทำให้เราอยากส่งต่อความรู้ความชำนาญให้ลูกค้าทุกๆท่านในวิธีที่เข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุดผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือ TikTok เราพยายามที่จะสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ เพราะว่าเราอยากที่จะเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับระบบสระว่ายน้ำให้กับลูกค้าทุกๆคนค่ะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ อยากฝาก J5 SWIMMINGPOOL ให้เป็นคู่คิดเกี่ยวกับเรื่องสระว่ายน้ำให้กับทุกท่านค่ะ สำหรับใครที่กำลังสนใจอยากให้มั่นใจถึงคุณภาพของสินค้าบริการแล้วก็ทีมงานของเรา ให้เราดูแลสระว่ายน้ำของท่านอย่างดี แล้วก็เต็มประสิทธิภาพที่สุดค่ะ